สวัสดีค่ะทีนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นชุดสูท spy นะคะ ทั้งหมด 3 สีเลยค่ะ อันแรกนะคะเป็นสีดำนะแจกเยอะมากๆค่ะชิ้นนี้นะคะแจกด้วยกันทั้งหมด 100,000 ชิ้นค่ะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นชุดสูทนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ เป็นลายๆแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยแจกทั้งหมด 5,000 ชิ้นค่ะ และการสุดท้ายนะคะก็จะเป็นชุดสูทลาวานั่นเองนะคะ ชิ้นนะคะก็แจกทั้งหมด 5,000 ชิ้นเช่นกันค่ะโดยสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยเป็น map นี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยเขาจะมีนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถวิ่งเข้ามาค่ะแล้วก็กดที่ตัว E แบบนี้นะคะ วิธีการรับเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีบอกหมดเลยนะ ซึ่งอันแรกเนี่ยเรารับไปแล้วนะคะสำหรับ quest อันแรกเนี่ยเรานะคะจะต้องเก็บค่ะ เป็นเจ้าคะแนนตรงนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด 3,500 แต้มค่ะ แล้วก็สามารถนะคะมากดปุ่มสีเขียวตรงนี้เนี่ย purchase นะคะเพื่อรับของฟรีกันไปค่ะ ส่วนสูทสีฟ้านี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องมีเลเวลขั้นต่ำค่ะทั้งหมด 10 เลเวลนะคะ ทางด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นเกมนี้ไปเรื่อยนะคะเลเวลของเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ โดยเรานะคะจะต้องมีเลเวลเท่ากับ 10 นะคะ แล้วก็เก็บนะคะเป็นสะสมแต้มค่ะ ให้ได้ 10,000 แต้มด้วยนะคะ แล้วก็เอามาแลกรับของฟรีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับชุดสูทนะคะที่เป็นลาวาอันนี้เนี่ยแจกทั้งหมด 5,000 ชิ้นนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องมีเลเวลนะคะทั้งหมด 20 ก่อนนะ แล้วก็เก็บสะสมนะคะเป็นแต้มสีเหลืองค่ะให้ครบหมด 20,000 แต้มนะคะ แล้วก็เอามาแลกตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งสำหรับวิธีการนะคะในการเก็บสะสมแต้มทางด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยทุกคนนะคะสามารถวิ่งเข้ามาในนี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็กดปุ่มตรงกลางนะคำว่า time ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็รอเวลาค่ะ เป็นการรอ matching นะคะ เพื่อเริ่มเข้าสู่เกมนั่นเองนะคะ โดยในการเล่นนะคะ ทุกคนจะต้องเก็บสะสมค่ะเป็น USB นะคะ เป็นแบบสีฟ้าๆดำๆนะคะทุกคนเพื่อเก็บสะสมแต้มทางด้านซ้ายมือค่ะ โดยการเล่นนะคะ ทุกคนสามารถดูนะคะได้จากคลิปนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีบอกนะคะว่าเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะปะลิงก์คลิปสอนแนวให้ใต้คลิปนี้ค่ะ สามารถไปดูกันได้นะคะ ยังไงเนี่ยคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ